สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน วันนี้นะคะ วันพฤหัสก็มาพบกับคุณครูเล็กนรีนันท์นะคะ วันนี้นะคะเราก็จะมาเรียนวิชาคณิตศาสตร์กันนะคะ นักเรียน รอสักครู่นะคะ สักแป๊บเดียว สวัสดีอีกรอบหนึ่งนะคะ พบกับคุณครูเล็กนรีนันท์นะคะ ในวิชาคณิตศาสตร์ของชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง อ้าวสำหรับสัปดาห์ที่แล้วเราก็ได้พบกันไป เราก็ได้ฝึกท่องสูตรคูณแม่สามแม่สองไปแล้วนะคะ วันนี้เราจะมาฝึกท่องแม่สี่กันนะคะ นักเรียน ถ้าพร้อมแล้วมาท่องมาท่องพร้อมๆกับคุณครูเล็กเลยนะคะ เริ่มเลยนะลูกหนึ่งสี่สี่ สองสี่แปด สามสี่สิบสองสี่สี่สิบหก ห้าสี่ยี่สิบหกสี่ยี่สิบสี่เจ็ดสี่ยี่สิบแปดแปดสี่สามสิบสองเก้าสี่สามสิบหก สิบสี่สี่สิบ สิบเอ็ดสี่สี่สิบสี่สิบสองสี่สี่สิบแปด เอาละเรามาท่องกันอีกสักรอบหนึ่งนะคะ นักเรียน จะได้จำได้นะคะลูก มาพร้อมแล้วเริ่มเลยลูกหนึ่งสี่สี่ สองสี่แปด สามสี่สิบสองสี่สี่สิบหก ห้าสี่ยี่สิบหกสี่ยี่สิบสี่เจ็ดสี่ยี่สิบแปดแปดสี่สามสิบสองเก้าสี่สามสิบหก สิบสี่สี่สิบสิบเอ็ดสี่สี่สิบสี่สิบสองสี่สี่สิบแปดทีนี้เราลองมาทบทวนแม่สองกันอีกสักครั้งหนึ่งนะคะลูก โดยที่ไม่มีตัวเลขบอก เราท่องพร้อมๆกับคุณครูเลยนะคะ พร้อมแล้วนะคะหนึ่งสองสามเริ่มเลยลูก แม่สองหนึ่งสอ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 งสี่สามสองหก สี่สองแปดห้าสองสิบหกสองสิบสองเจ็ดสองสิบสี่แปดสองสิบหกเก้าสองสิบแปดสิบสองยี่สิบสิบเอ็ดสองยี่สิบสองสิบสองสองยี่สิบสี่ พอได้ไหมคะแม่สอง ถ้าได้แล้วลองมาต่อแม่สามกันเลยนะคะลูก พร้อมหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วท่องพร้อมกับคุณครูเล็กเลยนะคะ หนึ่งสามสามสองสามหกสามสามเก้าสี่สามสิบสองห้าสามสิบห้าหกสามสิบแปดเจ็ดสามยี่สิบเอ็ดแปดสามยี่สิบสี่เก้าสามยี่สิบเจ็ดสิบสามสามสิบสิบเอ็ดสามสามสิบสามสิบสองสามสามสิบหกเอาละก็ท่องกันไปแล้วนะลูก แม่สองกับแม่สามโดยที่ไม่ต้องมีตัวเลขบอก แต่แม่สี่นี่นักเรียนไปฝึกท่องที่บ้านกันอีกทีนะคะลูก ท่องบ่อยๆเดี๋ยวก็ท่องได้ สำหรับวันนี้คุณครูก็จะมาสอนต่อโดยให้นักเรียนต่อจากคุณครูเล็กจันทิมานะคะ หยิบหนังสือแบบฝึกหัด คณิตศาสตร์นะคะ เล่มสองขึ้นมา เดี๋ยวเราจะมาทบทวน เรื่องของ รูปแบบซ้ำนะคะ ใน สัปดาห์ที่แล้วที่ครูสอนไปแล้วก็ครูครูเล็กจันทิมาก็สอนไปอีกนะคะลูก ก็คือหน้านี้ นะคะเป็นการสร้างแบบรูปซ้ำของรูปเลขาคณิต หรือว่ารูปอื่นๆผสมผสานกันอยู่ในนี้นะคะลูก เรื่องนี้เป็นเรื่องของการสร้างแบบรูปซ้ำที่เกี่ยวกับสี ก็หมายความว่า รูปภาพนี้จะซ้ำกันก็คือเป็นรถเก๋ง ทุกรูปเลยนะคะเป็นรูปรถเก๋ง แต่เราจะใช้สีสลับกัน โดยเป็นสีฟ้าสลับกับสีแดง นะคะซ้ำสองสีนี้นะฟ้าแดง แล้วก็มาฟ้าแล้วก็มาแดงสลับไปเรื่อยๆฟ้าแดงฟ้าแดงโดยใช้ รูปภาพรถเหมือนกันนะคะอันนี้เราก็ระบายสีกันไปแล้วนะคะแบบตัวอย่างวาดให้เหมือนตัวอย่าง ส่วนรูปที่สองแถวสองนะคะ เป็นรูปวงรี ก็วงรีทั้งแถวเลยนะคะวงรีวงรีหมดเลยเป็นรูปเหมือนกันแต่เราจะเปลี่ยนเฉพาะสี โดยเอาสีเหลืองสลับกับสีชมพูนะคะ สีเหลืองชมพูเอ้ยสีเขียวชมพูสีเขียวชมพู สีเขียวชมพูไปเรื่อยๆแล้วก็สีเขียวชมพูและนักเรียนก็มาระบายให้เหมือนกับตัวอย่างนะคะก็คือสีเขียวชมพูนี้ นะคะจนครบนักเรียนทำไปแล้วหน้านี้อันนี้เราเรียกว่า สร้างแบบรูปซ้ำเกี่ยวกับสี คุณครูก็ให้นักเรียนวาดรูปไปแล้วนะคะจะเป็นรูปอะไรก็ได้แต่ว่าเป็นรูปภาพแบบเดียวกัน แต่สลับสีกันไปเรื่อยๆนะคะแตกต่างกันที่ตรงสี แต่ก็ซ้ำสองภาพกันไปเรื่อยๆแบบนี้ วาดตามจินตนาการของนักเรียนจะเป็นภาพอะไรก็ได้อันนี้คุณครูจันทิมาก็สอนไปแล้วนะคะลูก ต่อไป หน้าสามสิบเจ็ด อันนี้เป็นสร้างแบบรูปซ้ำนะคะ รูปซ้ำที่เกี่ยวกับรูปร่างก็คือรูปร่างจะแตกต่างกัน สองภาพนี้รูปร่างจะแตกต่างกันคือเป็นรูปขวดแล้วก็เป็นรูปแก้ว อันนี้ซ้ำสองภาพนี้นะคะแล้วก็มาวาดต่อเป็นขวดกับแก้ว โดยรูปขวดจะเหมือนกันและรูปแก้วก็จะเหมือนกันสลับกันไปเรื่อยๆ เป็นขวดเป็นแก้วเป็นขวดเป็นแก้วแล้วเวลานักเรียนระบายสีก็ต้องระบายสีเดียวกันก็คือขวดถ้าเราเอาขวดสีฟ้าก็เป็นขวดสีฟ้าหมดเลยนะคะทั้งสี่รูปนี้ แล้วถ้าเอาแก้วสีแดงเราก็เป็นแก้วสีแดงทั้งสี่รูปเลย อันนี้เราเรียกว่าเป็นรูปซ้ำเกี่ยวกับรูปร่างนะคะ ส่วนแถวที่สองก็เป็น รูปทรงเลขาคณิตรูปเลขาคณิตนะคะไม่ใช่รูปทรง อันแรกเป็นรูปสี่เหลี่ยมแล้วก็ภาพที่สองเป็นรูปวงรี นะคะ สลับกันไปเรื่อยๆก็เป็นสี่เหลี่ยมเหมือนกันสี่ภาพนี้แล้วก็มีวงรีสี่ภาพ เพราะนั้นเวลานักเรียนระบายสีก็จะเป็น สมมติสี่เหลี่ยมสีเหลืองก็เหลืองหมดเลยสี่เหลี่ยม วงรีสีฟ้าก็เป็นฟ้าหมดเลยนะคะแบบนี้สลับกันไปเป็นเหลืองฟ้าเหลืองฟ้าเหลืองฟ้าไปเรื่อยๆแบบนี้นะคะ เรียกว่าเป็นรูปซ้ำเกี่ยวกับรูปร่าง ต่อไปหน้าสามสิบแปด อันนี้เป็นสร้างแบบรูปซ้ำเกี่ยวกับขนาดนะคะก็หมายถึงเป็นรูปร่างเดียวกัน รูปเดียวกันเช่นอันนี้เป็นวงกลมก็วงกลมเหมือนกันแต่ขนาดใหญ่กับขนาดเล็กนะคะสลับกันไปเรื่อยๆใหญ่เล็กใหญ่เล็กใหญ่เล็กเป็นรูปซ้ำสองภาพแบบนี้ เวลานักเรียนระบายสีก็จะเป็นสมมติว่าวงกลมรูปใหญ่เป็นสีแดงก็เป็นแดงหมดเลย วงกลมรูปเล็ก เป็นสีฟ้าก็สีฟ้าทั้งสามรูปเล็กนี่เลยนะคะวงกลม ต่อไปอีกแถวหนึ่งก็เป็นรูปสามเหลี่ยมนะคะ สามเหลี่ยมรูปเล็กแล้วก็ สามเหลี่ยมรูปใหญ่นะคะคือรูปรูปแบบเดียวกันแต่ขนาดต่างกัน เล็กใหญ่เล็กใหญ่เล็กใหญ่สลับกันไปเรื่อยๆ เวลาระบายสีก็ สมมติว่าเอารูปเล็กสีเหลืองก็เป็นเหลืองหมดเลยรูปเล็ก แล้วก็สีแดงรูปใหญ่สามเหลี่ยมรูปใหญ่ก็เป็น สีแดงหมดเลยแบบนี้นะคะนักเรียน เวลานักเรียนวาดภาพนักเรียนก็จะวาดภาพอะไรก็ได้อาจจะวาดเป็นรูปหัวใจก็รูปหัวใจดวงใหญ่แล้วก็มารูปหัวใจดวงเล็ก ใหญ่เล็กใหญ่เล็กสลับไปเรื่อยๆแต่รูปใหญ่ต้องสีเดียวกัน รูปเล็กก็ระบายสีเดียวกันนะคะ หรือจะวาดเป็นรูปดาวดาวดวงใหญ่แล้วก็มาดาวดวงเล็กใหญ่แล้วก็เล็กใหญ่แล้วก็เล็กไปเรื่อยๆอันนี้นักเรียนก็ทำกันไปแล้วนะคะคุณครูจันทิมาก็ได้สอน และบางคนก็ทำไปแล้วนะลูก นักเรียนที่เรียนที่บ้าน ทำไปแล้วทีนี้วันนี้นะคะเราจะมาต่อกัน ในหน้าที่สามสิบเก้า เขาบอกว่าให้ทำรูปกำไลของฉันนะคะ โดยการออกแบบกำไลข้อมือ ซึ่งจะต้องเป็นรูปสีรูปขนาด และสีหรือตามจินตนาการของนักเรียนเองนะคะ จะเอารูปอะไรก็ได้รูปเลขาคณิตเอามาประกอบกันนะคะแล้วก็ร้อยให้เป็นวงกลม อ่าเดี๋ยวเราดูตัวอย่างคุณครูนะคะนักเรียนก็วาดเป็นรูปวงกลมก่อน แบบนี้ เสร็จแล้วนักเรียนจะเอารูปเลขาคณิตอะไรใส่ลงไปก็ได้ จะเป็นรูปดาว ดอกไม้ ดาวดอกไม้อย่างนี้ก็ได้ นะคะสลับไปหรือจะเป็นสี่เหลี่ยมสามเหลี่ยมวงกลม สี่เหลี่ยมสามเหลี่ยมวงกลมแบบนี้ก็ได้นะคะ หรือจะเป็นรูป หัวใจ รูปดอกไม้ หัวใจดอกไม้ หัวใจดอกไม้ก็ได้นะคะ อ่าดูตัวอย่างของคุณครูนะ คุณครูเอาวงรี แล้วก็มาสี่เหลี่ยม แล้วก็มาสามเหลี่ยม อันนี้เป็นรูปที่ครูสร้างขึ้นมาคือ เป็นลูกปัดนะคะ ที่ร้อยลงไป ใน รูปวงกลมนี้ก็คือกำไล อันดับแรกก็คือเอารูปวงรี แล้วก็มารูปสี่เหลี่ยม แล้วก็รูปสามเหลี่ยม อันนี้ ต่อไปก็วงรี สี่เหลี่ยม สามเหลี่ยม แล้วก็วาดซ้ำเหมือนเดิมอีก วงรี สี่เหลี่ยม สามเหลี่ยม แบบนี้นะคะ ท่องไปเรื่อยๆลูก วงรี สี่เหลี่ยม สามเหลี่ยม วงรี สี่เหลี่ยม สามเหลี่ยม วงรี สี่เหลี่ยม สามเหลี่ยม เราก็จะได้กำไลนะคะ ที่ร้อยเป็นรูปปัด รูปปัด สามรูปรูป วงรีสี่เหลี่ยม แล้วก็รูปสามเหลี่ยม อย่างนี้สลับไปเรื่อยๆ แล้วนักเรียนก็มาระบายสี รูปวงรีอาจจะเอาสีเหลือง ก็วงรีสีเหลืองหมดเลยนะคะ วงรีรูปเดียวกันเนี่ยตาสีเหลือง ต่อไปสี่เหลี่ยมเราอาจจะเอาสีแดง แล้วก็เอาสี่เหลี่ยมนี่สีแดง สีแดง สี่เหลี่ยม สีแดง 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 ต่อไปสามเหลี่ยม เราก็เอาสีสามเหลี่ยมสีน้ำเงินก็ได้นะคะ ก็เป็นน้ำเงิน สามเหลี่ยมน้ำเงิน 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 สามเหลี่ยมน้ำเงินแบบนี้ ก็จะได้เป็นแบบกำไลข้อมือเสร็จไปแล้วนะคะ นักเรียน ค่อยๆระบายสีนะคะ ถ้าทำไม่ทันก็ไม่เป็นไรลูก กลับมาดูย้อนหลังเอาได้นะคะ ทีนี้เขาบอกว่าชุดที่ซ้ำในแบบรูปนี้คืออะไร รูปแรกที่คุณครูวาดไปก็คือรูปวงรีนะคะ เราก็เขียนลงไป รูปที่สองก็เป็นรูปสี่เหลี่ยม รูปที่สามก็เป็นสามเหลี่ยมนะคะ แล้วก็มาซ้ำแบบเดิมอีกเป็นวงรี แล้วก็มาสี่เหลี่ยม แล้วก็มาสามเหลี่ยม แล้วก็วงรี สี่เหลี่ยม สามเหลี่ยมนะคะ แล้วนักเรียนก็ระบายสีให้เหมือนกับในภาพนี้ที่นักเรียนระบายไว้ ว่าวงรีสีอะไรก็ใส่ไปให้เหมือนกับ วงกำไลนี้นะคะ สี่เหลี่ยมรูปอะไรก็ใส่ให้ตรงกัน สามเหลี่ยมสีอะไรก็ใส่ให้ตรงกับที่เราระบายไปในวงกำไลนี้นะคะ อ่าเสร็จแล้วเรามาดูหน้าต่อไปนะลูก ต่อไปหน้าที่สี่สิบ นะคะ หน้าที่สี่สิบเขาให้เราออกแบบขอบป้ายนิเทศนะคะ ตรงนี้มันจะมีขอบอยู่ เป็นสี่เหลี่ยม รอบๆนี้นะคะ รอบ ป้ายนิเทศนี้ โดยใช้รูปแบบรูปร่างขนาดและสี เหมือนเดิมนะลูก ก็คือเราก็คิดขึ้นมารูปเลขาคณิต จะเป็นรูปดาว รูปวงกลม รูปสี่เหลี่ยม รูปทรงกระบอก รูปวงรีก็ได้ นะคะ แล้วก็วาด เรียงไปสลับกันไปเรื่อยๆ แต่ว่าสีต้องเดียวกันนะคะ สีสมมติว่าสี่เหลี่ยมก็ต้องสี่เหลี่ยมสีเดียวกัน สามเหลี่ยมก็สามเหลี่ยมสีเดียวกัน วงรีก็วงรี สีเดียวกัน วงกลมก็วงกลมสีเดียวกันอ่ะ ทีนี้ดูคุณครูนะ คุณครูจะวาดรูปวงกลม เป็นรูปแรก แล้วก็ต่อด้วยรูปสามเหลี่ยม แล้วมารูปสี่เหลี่ยม นะคะครูจะเอาสามรูปนี้ เป็นแบบรูปที่ครูออกแบบขึ้นมา คือวงกลมสามเหลี่ยมแล้วก็สี่เหลี่ยม ซ้ำแล้วต่อไปเราก็เริ่มวงกลมใหม่ แล้วก็สามเหลี่ยม แล้วก็มาสี่เหลี่ยม ครบชุดแล้วก็ต่อด้วยวงกลม สามเหลี่ยม สี่เหลี่ยม วงกลม สามเหลี่ยม สี่เหลี่ยมนะคะ วาดไปเรื่อยๆ วงกลม สามเหลี่ยม สี่เหลี่ยม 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 วงกลม สามเหลี่ยม สี่เหลี่ยมอ่า อันนี้ก็เสร็จแล้วนะคะ เป็นการออกแบบป้ายนิเทศ ต่อไปชุดที่ซ้ำในแบบรูปนี้ ก็คือ รูป วงกลม สามเหลี่ยม สี่เหลี่ยมนะคะ วงกลม สามเหลี่ยม สี่เหลี่ยมนะคะ วงกลม สามเหลี่ยม สี่เหลี่ยม โอเค แค่นี้นะคะลูก วันนี้เราจะเรียนกันแค่นี้นักเรียน นะคะ แล้วก็ไประบายสีเพิ่มเติมให้เสร็จนะคะลูก วันนี้สวัสดีค่ะ